สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จากแจ้ Second Hand Channel ครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับผม ในการแพ็คห่อสินค้านะครับ นี่ครับ นี่ครับผมสินค้าที่ลูกค้าสั่งนะครับ 11 Pro Max 256 ครับผมชุดชาร์จนะครับผม แล้วก็ อะไหล่ iPhone 5s ครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็สาย USB นะครับผม แล้วก็ iPad นี่ครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม เราจะต้องห่อ bubble ตัวนี้ไปก่อนนะครับนี่ฮะ เพื่อที่ให้ ตัว ชิ้นงานเนี่ยแนบ สนิทไปกับ ตัว bubble นะฮะ หลังจากนั้นนะครับผม เราก็ใช้ นี่ครับ ใช้ bubble ห่อพันไปหลายๆทบนะครับ นี่ครับ พันไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันการ กระแทกนะครับผม เวลาพนักงานเขาโยนสินค้านะครับ มันก็ ช่วยป้องกันได้ อันนี้มันยังบางอยู่นะครับ อันนี้เราก็พันไปจำนวน เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ปลอดภัยแล้วนะครับ การแพ็คห่อสินค้าเนี่ย มันไม่ยากนะครับผม ซึ่ง เราจะ ห่อให้มัน แน่นเนี่ยเราก็ต้องใช้บับเบิ้ลหนาๆนะครับ คือห่อหลายๆรอบ นะครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ยห่อ พัน หลายๆรอบนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันหนาแล้วนะหนากว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ กล่องนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เราใช้กล่องให้มันขนาดเนี่ยเราจะไม่ใช้ให้มันขนาด พอดีจนเกินไปเพราะมันจะบีบตัวสินค้าเราเนี่ย นะฮะมันจะบีบได้เราก็เอากล่องหลวมๆหน่อยนะครับผม อย่างเนี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่ แล้วก็เอา พวกบับเบิ้ลพวกอะไรเงี้ย ไว้ด้านบน นี่ฮะ แล้วก็แพ็ค ตรงนี้ก็แพ็คไว้ นะ ถ้ากล่องเก่านะครับเราก็ใช้เนี่ยฮะมันจะมีรูเห็นไหมพวกนี้ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับผมเทปกาวเนี่ยครับ เนี่ยปิด ให้หมดครับ เนี่ย มันจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ มันก็ประหยัดนะครับ ประหยัดกล่อง เนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันจะแพงนะครับผม กล่องใบละ13 บาท20 บาท เนี่ยนี่มันก็ประหยัด เอากล่องเก่าๆมาฮะ แต่เราแพ็คห่อให้มันดีนะครับผม นะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ เนี่ยแข็งแรงแล้ว นะครับ ส่วนเนี่ยไอ้พวกเนี้ยกล่องเล็กๆเนี่ย เราก็ห่อ ใช้บับเบิ้ลห่อ เนี่ย เราห่อก็ต้องแบบชิ้นงานเนี่ยต้องมี bubble ห่ออยู่เสมอนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์นะครับเนี่ยเห็นไหม ห่อแล้วก็ล็อก แค่นี้มันก็ไม่แตกแล้วนี่ครับผม ใส่เข้าไป เนี่ยแล้วเราก็ปิด เนี่ยครับ พันเทปกาวให้ทั่วเลยครับ นี่ฮะ เนี่ยพันให้ทั่วเลย เนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้นะครับนี่ฮะกล่องที่สอง ส่วนพวกสายพวกนี้เราก็ใช้ซองอย่างนี้แทน ที่มันมีบับเบิ้ลอยู่ข้างใน ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัว เสียหายนี่ครับซีลนี่ครับผม นะ แต่ถ้าเป็นเต้าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ก็หาอะไรห่อนิดนึง นี่ก็ได้ครับ เพื่อที่สินค้าเราจะแบบบางทีเขาโยนเนี่ยมันจะไม่แตกนะฮะ เนี่ยบับเบิ้ลพัน แล้วก็เอาใส่ ในนี้ก็มี bubble อยู่แล้วนะครับแต่คือ bubble อันนี้มันคล้ายๆว่ามันบางนะครับ อย่างนี้สินค้ามันจะหนักนิดนึง เราก็ต้องห่อให้ดี ใส่แล้วเอาแปะออก ก็ซีลให้ดี ป้องกันชั้นหนึ่งครับ นะครับก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ส่วน iPhone ใช่ไหมฮะ iPhone เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีเคสแถมก็แถม นะครับนี่ฮะอุปกรณ์มีครบนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผม เข้าก่อน บางทีเนี่ยลูกค้าเขาให้มาก็อุปกรณ์ไม่ครบ นะฮะ แต่เราเวลาเราส่งไปเราก็ตรวจทานหน่อย ครับอย่างตัวเนี้ย256เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ให้ สายไม่มีนะฮะ อุปกรณ์ครบแล้วก็สายใส่ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขามี iPhone เนี่ย หลายรุ่น บางทีเวลามาขายเราก็หยิบ ของตัวนั้นตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้มันก็ต้องเป็นอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้ฮะ เวลาเราส่งให้ลูกค้าเราก็ เอาอะแดปเตอร์เล็กออกนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันจะเป็นอะแดปเตอร์ใหญ่เป็น fast charge นะครับ นี่ครับตรวจความเรียบร้อยแล้วเอานี้กั้น นะครับอันเนี้ย จริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มันไม่ได้วางอย่างนี้ เราก็ต้องเนี่ยฮะกล่องมันต้องวางนี้เอาด้านนี้ลงเนี่ยลงแบบนี้ แล้วก็เอากล่องเนี่ยที่เป็นรูนี้ใส่ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม เราก็ห่อใส่ bubble เนี่ยครับ สักสองชั้น กล่องเนี่ยมันก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับว่า ป้องกันกระแทกได้แต่เรา คือของมีมูลค่าเยอะเนี่ยเรา ก็เอา bubble เนี่ยห่ออีกสักสองชั้นนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็พัน ถ้าเรากลัว ไม่ปลอดภัยก็ห่อไปอีกครับผมห่อจนเรารู้สึกว่ามัน น่าจะปลอดภัยนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กล่องเนี่ยเราก็เนี่ยเอาให้มันพอดีเนี่ย พอดีเนี่ยคือหมายถึงว่าไม่ต้องให้แน่นไป แล้วไม่ต้องให้หลวมมากเท่าไหร่นะครับ แล้วใส่ เห็นไหมครับ มันพอดีเป๊ะเลย พอดีเนี่ยคือเราปิดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ปูดไม่อะไรเห็นไหมฮะ นี่ครับผม วิธีง่ายๆนะครับ เนี่ยแต่บางคนก็ห่อไม่เป็นนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราปิดปุ๊บมันก็พอดีเลย เนี่ยดูฮะ ไม่ปูดบางอันมันจะปูดอย่างนี้เลย แล้วก็ กล่องเก่าเราก็มาใช้ได้ครับอันนี้ลูกค้าส่งมาเห็นไหม เราก็แต่เรา ต้องปิด ใช้เทปกาวเนี่ยปิดทุกหน้าเลย นี่ครับ เนี่ย เพื่อนๆบางคนขายของออนไลน์นะพวกครีมพวกอะไรเงี้ย บางคนแพ็คไม่เป็นนะครับ อันนี้แพ็คง่ายสุดสำหรับโทรศัพท์เนี่ยก็ไม่ยาก ลูกค้าบางท่านนะส่งมาขายนะครับไม่แพ็ค bubble มาให้ผมเลยนะ ส่งมาเอามือถือครับใส่มาในกล่องเลยครับผม ดีนะครับว่ามือถือไม่เป็นไรนะครับผม บางคนส่งโน้ตบุ๊กมาก็เอาโน้ตบุ๊กมาใส่มาทั้งกล่องเลยครับไม่มีแพ็คไม่มีอะไรนะครับ โชคดีที่มันไม่แตกนี่ครับ เนี่ย กันร่วงโยนอะไรเงี้ยได้หมดนะครับเพราะเราแพ็คดีแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอันนี้มา แนะนำเพื่อนๆนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ